โลกของเราจะเป็นอย่างไร เมื่อเราสามารถค้นหาทุกอย่างในอินเทอร์เน็ต หรือทำสิ่งต่างๆ ได้เพียงแค่การคิด ผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาทและสมอง เช่น หนวก ตาบอด หรืออัมพาต ก็สามารถรักษาได้ ทุกอย่างนี้กำลังจะเป็นความจริงด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Neuralink แต่ก่อนที่เราจะไปดูถึงความสามารถของเทคโนโลยีนี้ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับความเป็นมาของมันก่อนครับ Neuralink เป็นหนึ่งในบริษัทของมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ ผู้มีความสามารถในด้านเทคโนโลยี และยังเป็นผู้ก่อตั้งบริษัททางเทคโนโลยีชั้นนำของโลกหลายแห่ง ทั้ง Tesla ที่เป็นบริษัทผลิตรถยนต์พลังงานทดแทน SpaceX ที่ส่งจรวดขึ้นไปในวงโคจรและสามารถนำจรวดลำนั้นกลับมาที่โลกได้ หรือ OpenAI ที่เป็นบริษัทพัฒนาปัญญาประดิษฐ์แบบไม่แสวงหาผลกำไรเพื่อทำให้ AI ปลอดภัยและเกิดประโยชน์ต่อมนุษย์มากที่สุด โดย Neuralink ก่อตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาชิปคอมพิวเตอร์แบบไร้สายลงในสมอง โดยโปรเจกต์นี้เกิดจากการเคยดูหนังเรื่อง The Matrix ของอีลอน มัสก์ แล้วนึกถึงการเชื่อมต่อเทคโนโลยีเข้าสู่สมองของมนุษย์ครับ การทำงานของ Neuralink Neuralink รุ่นต้นแบบมีขนาดเล็กกว่าเหรียญ และสามารถเชื่อมต่อกับสมองได้ด้วยการจับกระแสไฟฟ้าจากระบบประสาทในสมอง ด้วยสายสัญญาณที่มีขนาดเล็กกว่าเส้นผม ทำหน้าที่คล้ายเส้นประสาท เป็นเครื่องรับส่งข้อมูลจากสมองด้วยการจับกระแสไฟฟ้า แล้วนำไปประมวลผลเพื่อเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีต่างๆได้โดยตรง ประโยชน์ของ Neuralink Neuralink จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเราในอนาคตอย่างมาก การอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งการรักษาทางการแพทย์ที่อาจจะช่วยให้คนหูหนวกกลับมาได้ยินเสียงอีกครั้ง ได้โดยการใช้ไมโครโฟนรับเสียงและส่งข้อมูลนั้นไปยังสมอง หรือเราสามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆ ทั้งภาพและเสียงโดยใช้แค่การคิด จะเห็นได้ว่า Neuralink ไม่ได้มีประโยชน์แค่ในทางการแพทย์เท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้คนทั่วไปมีชีวิตประจำวันที่ดีขึ้นได้ด้วยครับ ความคืบหน้าของ Neuralink ปัจจุบัน Neuralink ได้เคยทำการทดลองกับลิง โดยการฝังชิปลงในสมองลิงชื่อเพจเจอร์ โดยให้มันเล่นเกมไมล์ปอง หรือเกมตีปิงปองในคอม โดยช่วงแรกลิงจะถูกสอนและฝึก โดยการใช้จอยสติ๊กในการบังคับ เมื่อมันรับลูกได้มันจะได้รับอาหารจากทางหลอดอาหาร หลังจากนั้นมีการนำจอยสติ๊กออก ก็พบว่าเจ้าลิงเพจเจอร์ยังสามารถควบคุมและเล่นเกมได้อย่างชำนาญ โดยใช้แค่สมองคิด และชิปก็เปลี่ยนเป็นคำสั่งไปควบคุมการทำงานของไม้ตีปิงปอง เพื่อเล่นกับคอมได้โดยตรง ถึงแม้ว่า Neuralink ไม่ใช่บริษัทแรกที่วิจัยและพัฒนาอุปกรณ์ชิปเชื่อมต่อกับสมอง เพราะมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียก็มีความพยายามในการสร้างสายสื่อประสาท และกำลังศึกษาวิจัยอยู่ในปัจจุบัน ในปัจจุบัน Neuralink ผ่านการรับรองจาก FDA ซึ่งจะทำให้การรักษาในคนจริงๆ เป็นไปได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นในอนาคตครับ